สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่โปรแกรมใหม่ของเราโปรแกรม Easy ไอ เอฟ Burn ไขมันกระจายนะคะ บอกเลยค่ะว่าโปรแกรมนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ หรือคนที่ออกกำลังกายมาแล้วนะคะ ก็จะต้องรู้สึกว่าท้าทาย แล้วก็ burn ไขมันได้เยอะแน่นอนนะคะ ใครที่อยากได้หุ่น lean โปรแกรมนี้เหมาะกับคุณเลย และโปรแกรมนี้นะคะ ดาวดีไซน์ให้มันเข้ากับการ fasting ของเราด้วยนะคะ เพื่อช่วยให้ดึงไขมันเก่าๆของเราเนี่ยมาใช้เป็นพลังงานด้วยค่ะ ก็ถ้าพร้อมนะคะ วันนี้เราจะไปเน้นกันในส่วนของต้นขาและก้นกันนะคะ และถ้าพวกนี้คุณสามารถยืนทำได้เลยนะคะ อย่างวันนี้จะไม่เห็นว่าเรามีเสื่อโยคะนะคะ ก็ไม่เป็นไรเราสามารถใส่รองเท้ายืนแล้วก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมนะคะ เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายกันเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับท่าแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นท่าอย่างนี้ค่ะ สไลด์ สไลด์ เตะ สไลด์ สไลด์ เตะแบบนี้นะคะ เตะ ฮึบ สลับขาด้วยนะคะ เวลาเตะ ฮึบ ท่านี้ก็เรียกเหงื่อได้แล้ว เดี๋ยวโปรแกรมนี้นะคะ การออกกำลังกายของเราเนี่ยจะออก สี่สิบ วินาที พัก สิบ วินาทีค่ะ อีก ห้า วิค่ะ เก่งมากวันแรกนะคะ เราจะต้องทำให้เต็มที่นะ เพราะว่านะคะ ถ้าเราทำวันแรกได้เต็มที่เนี่ย เราจะทำทุกวันได้อย่างเต็มที่ได้เหมือนกันนะเนาะ โอเค ต่อไปค่ะ ขาชิด หนึ่ง สอง Curtsy squat กลับมา หนึ่ง สอง ตอนที่ดาว squat นะคะ ขาติดกันเป็น narrow squat squat แบบขาชิด หนึ่ง สอง จะต้องเมื่อยต้นขานะคะ ท่านี้ ต่อ อีกค่ะ ลง สอง Curtsy lunge วันนี้ขาเมื่อยแน่นอน ไม่ผิดหวัง ไป สุดท้าย โอเค มาสะบัดขานิดนึงค่ะ เพราะเราจะทำท่าเดิม แต่แค่ว่าเปลี่ยนข้างแค่นั้นเอง พร้อมนะคะ มา หนึ่ง สอง ขวาค่ะ ห้า ไปต่อ ฮึบ ฮึบ ดีมาก ท่าสามเอง นะคะ คือไหม้แล้วนะคะ ฮึบ ฮึบ ไป ต่อ สิบวิ ต่ำไว้ สุดท้าย โอเคสะบัดขาค่ะ ต่อไปนะคะ ท่าย่อเหมือนเดิมเลย อย่างนี้ค่ะย่อเสร็จปุ๊บ แตะแตะ แตะ หน้า ข้าง หลังหน้า ข้าง หลังอย่างนี้นะคะ โดยขาฝั่งนี้เราจะไม่ย้ายนะคะ ค้างไว้ ใช้สมาธิ หน้า ข้างและหลัง ดีค่ะ วันนี้นะคะจะเห็นว่าดาวเนี่ยจะเน้นแต่ละข้างเยอะเพราะว่าอยากให้มันโดนจริงๆ ขาฝั่งนี้จะรู้สึกเมื่อยมากนะคะเป็นเรื่องปกติ สะบัดสะบัด ต่อไป เตรียมเมื่อยขาฝั่งนี้นะคะพอขาฝั่งนี้เราจะฟิกอยู่กับที่ ไป หน้า ข้างและหลัง เป็นจังหวะ สอง สาม หน้า ข้างและหลัง เหงื่อเริ่มมายังคะเราเหงื่อซึมๆแล้ว ขนาดลมมาดีมาก เหงื่อยังมาเลย สุดยอด นี่ยังไม่ครึ่ง ไม่ครึ่งทางนะคะ ห้าวิ สุดท้าย โอเค สะบัดขาค่ะ ทีนี้นะคะ ท่านี้ต้องอาศัยการทรงตัวเล็กน้อยเพราะว่า งอขาหนึ่งข้าง เอื้อมไปแตะ ขาด้านที่งอเตะไปด้านหลัง เอื้อมเตะ แตะที่ปลายเท้านะคะ แตะ ถอยไปด้านหลัง เตะขึ้น ท่านี้ช่วยยกก้นค่ะ ใครที่อยากให้ก้นเด้งนะคะ ท่านี้เป็นสำหรับคุณเลย ตั้งใจนะคะ เราต้องผ่านไปได้ สิบสี่ วัน ท่องในใจแค่สองอาทิตย์เรามาดูกันว่า ตัวเราเองจะเปลี่ยนได้เท่าไหร่นะคะตั้งใจทำทุกๆวันแล้วก็ไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องน้ำหนักมากนะคะ ให้เราตั้งใจนั่นแหละ และให้มีความสุขกับการออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวผลมันก็จะมาเองนะคะต่อไปค่ะเหมือนเดิมแต่งอเข่าฝั่งนี้นะคะ ลง เตะไปด้านหลังโอเคมาเริ่ม ทรงตัวดีๆค่ะ เตะ เตะออก ความรู้สึกนี่มันช่างดีจริงๆ <sighs> เสียเหงื่อทุกวันแบบนี้ จะต้องมีวันไหนแหละ ถ้าเราไม่ออกกำลังกาย ถ้ารู้สึกแปลกๆนะ อยากเสียเหงื่อ ใครที่เคยทำแล้วไม่จบ รอบนี้จะไม่เกิดขึ้นแน่นอน เราสู้ไปด้วยกัน ลง เตะ โอเค ต่อไปค่ะ ท่าซูโม่นะคะ เปิด สี่สิบห้า องศา ลง จากนั้น บิด บิด อย่างนี้นะคะ ท่านี้ช่วยกระชับต้นขาด้านใน แต่เวลาลงต้องลงสุด นะคะ ลงสุด ลงสุด ดีค่ะ ต่อ ไม่ต้องทำไวนะคะ ให้มันโดนจริงๆ <sighs> เก่งค่ะ ฮึบ เยี่ยม โอเค ต่อไป คล้ายๆเหมือนเดิม จะเพิ่มความยากขึ้นมา เมื่อกี้เราลงใช่ไหมคะ ทีนี้เราลงแบบ เห็นไหมคะ ขึ้นหนึ่งข้าง ขึ้น แบบนี้ค่ะ จะยากขึ้นนะคะ ปลายเท้าจิกกับพื้นไปเลย จิกแล้วค่อยลง เยี่ยม จิกลง รู้สึกไหมคะว่ามันโดนมากขึ้น เพราะมันมีมุมที่มันสูงขึ้นเห็นไหมคะ สุดยอด อีกแค่สามท่าเซตนี้ เห็นไหมคะ เหงื่อมาแล้ว ต่อไป ท่า เตะ นะคะ แล้วก็ยกคล้ายๆที่เราทำตัว deadlift เมื่อกี้เลย แต่แค่ว่าเราจะมีการเตะไปด้านหน้าด้วย คือใช้แรงนะคะ เตะไปด้านหน้า ก็ค่อยยกข้างหลัง ทรงตัวดีๆค่ะ เตะ ยกข้างหลัง นิดเดียว อีกสองท่าอดทนไว้ วันนี้วันแรก เราจะต้องทำให้ได้ นี่คือความสำเร็จของก้าวแรกนะคะ นี่เราอาจจะรู้สึกว่า หิวนิดหน่อยนะคะสำหรับใครที่ทำฟาสครั้งแรก แต่มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ เชื่อดาวนะคะ ใครที่มี เอ็ม ซี ที Oil ให้ดื่มเลยนะคะ ตอนเช้าเนาะ เราจะได้ไม่หิวและที่สำคัญ เราจะได้มีไขมันดีไปทดแทนไขมันที่ไม่ดีเวลาออกกำลังกายจะได้ดึงเอาไขมันไม่ดีพวกนี้มาใช้นะคะ โดยเฉพาะไขมันที่มันสะสม เนาะ โอเค เปลี่ยนข้างนะคะ ทรงตัวดีๆ เตะ สุดยอด ขาจะเริ่มแบบ เหมือนมีอะไรมากัดๆนะ กรดแลคติกมันเริ่มสะสมละ ทำให้เราเมื่อยนิดหน่อยนะคะ แต่อดทนไว้ อดทนเท่านั้น เราถึงจะทำให้มันได้นะ สู้ๆเฮ้อ เตะ เตะไป โอเคต่อไป ท่าสุดท้ายละ heart rate ขึ้นหน่อยนะคะ งอขาเล็กน้อยและย่ำ กับที่ สี่สิบวินาที เซตนี้เราจะจบด้วยท่านี้นะคะ เหงื่อแบบไหลซิกๆลงนี่หมดละ ดีนะคะวันนี้ดาวไม่ได้ออกที่บ้านไม่งั้นเสื่อมก็จะเปียกหมดเลย ขายกไว้ ย่ำย่ำย่ำ ย่ำซ้ายขวา สิบวิ ใครที่กระโดดไม่ไหวนะคะงี้ก็ได้เนาะ โอเค เสร็จแล้วนะคะปรบมือให้ตัวเองสำหรับวันแรกเก่งมากเลยค่ะทีนี้ใครที่ไหวไปต่อรอบที่สองกันเลยนะคะ สไลด์สไลด์ เตะ สไลด์สไลด์ เตะแบบนี้นะคะ เตะ ฮึบ สลับขาด้วยนะคะเวลาเตะ ฮึบ ท่านี้ก็เรียกเหงื่อได้แล้ว เดี๋ยวโปรแกรมนี้นะคะการออกกำลังกายของเราเนี่ยจะออก สี่สิบ วินาทีพัก สิบ วินาทีค่ะ อีกห้าวิค่ะ เก่งมากวันแรกนะคะเราจะต้องทำให้เต็มที่นะเพราะว่านะคะถ้าเราทำวันแรกได้เต็มที่เนี่ยเราจะทำทุกวันได้อย่างเต็มที่ได้เหมือนกันนะเนาะโอเคต่อไปค่ะขาชิด หนึ่ง สอง curtsy squat กลับมาหนึ่ง สอง ตอนที่ดาว squat นะคะขาติดกันเป็น narrow squat squat แบบขาชิด หนึ่ง สอง จะต้องเมื่อยต้นขานะคะท่านี้ ต่อ ดีค่ะ ลง สอง Curtsy Lunge วันนี้ขาเมื่อยแน่นอน ไม่ผิดหวัง ไป สุดท้าย โอเค มาสะบัดขานิดนึงค่ะ เพราะเราจะทำท่าเดิม แต่แค่ว่าเปลี่ยนข้างแค่นั้นเอง พร้อมนะคะ มา หนึ่ง สอง ขวาค่ะ ห้า ไปต่อ ฮึบ ฮึบ ดีมาก ท่าสามเอง นะคะ คือไหม้แล้วนะคะ ฮึบ ฮึบ ไป ต่อ สิบวิ ตามไว้ สุดท้าย โอเค สะบัดขาค่ะ ต่อไปนะคะ ท่าย่อเหมือนเดิมเลย นี่ค่ะ ย่อเสร็จปุ๊บ แตะ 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 หน้า ข้าง หลัง หน้า ข้าง หลัง อย่างนี้นะคะ โดยขาฝั่งนี้เราจะไม่ย้ายนะคะ ค้างไว้ ใช้สมาธิ หน้า ข้าง และหลัง ดีค่ะ วันนี้นะคะ จะเห็นว่าดาวเนี่ยจะเน้นแต่ละข้างเยอะ เพราะว่าอยากให้มันโดนจริงๆ ขาฝั่งนี้จะรู้สึกเมื่อยมากนะคะ เป็นเรื่องปกติ สะบัดสะบัด ต่อไปเตรียมเมื่อยขาฝั่งนี้นะคะ พอขาฝั่งนี้เราจะฟิกอยู่กับที่ ไป หน้า ข้าง และหลัง เป็นจังหวะ สอง สาม หน้า ข้าง และหลัง เหงื่อเริ่มมายังคะ ดาวเหงื่อซึมๆแล้ว ขนาดลมมาดีมาก เหงื่อยังมาเลย สุดยอด นี่ยังไม่ครึ่ง ไม่ครึ่งทางนะคะ ห้าวิ สุดท้าย โอเค สะบัดขาค่ะ ทีนี้นะคะ ท่านี้ต้องอาศัยการทรงตัวเล็กน้อย เพราะว่า งอขาหนึ่งข้าง เอื้อมไปแตะ ขาด้านที่งอ เตะไปด้านหลัง เอื้อมเตะ แตะที่ปลายเท้านะคะ แตะ ถอยไปด้านหลัง เตะขึ้น ท่านี้ช่วยยกก้นค่ะ ใครที่อยากให้ก้นเด้งนะคะ ท่านี้เป็นสำหรับคุณเลย ตั้งใจนะคะ เราต้องผ่านไปได้ สิบสี่ วัน ท่องในใจแค่สองอาทิตย์ เรามาดูกันว่า ตัวเราเองจะเปลี่ยนได้เท่าไหร่นะคะ ตั้งใจทำทุกๆวัน แล้วก็ไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องน้ำหนักมากนะคะ ให้เราตั้งใจนั่นแหละ และให้มีความสุขกับการออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวผลมันก็จะมาเองนะคะ ต่อไปค่ะ เหมือนเดิม แต่งอเข่าฝั่งนี้นะคะ ลง เตะไปด้านหลัง โอเค มาเริ่ม ทรงตัวดีๆค่ะ เตะ เตะออก ความรู้สึกนี่มันช่างดีจริงๆ เสียเหงื่อทุกวันแบบนี้ จะต้องมีวันไหนแหละ ถ้าเราไม่ออกกำลังกาย จะรู้สึกแปลกๆนะ อยากเสียเหงื่อ ใครที่เคยทำแล้วไม่จบ รอบนี้จะไม่เกิดขึ้นแน่นอน เราสู้ไปด้วยกัน ลง เตะ โอเค ต่อไปค่ะ ท่าซูโม่นะคะ เปิด สี่สิบห้า องศา ลง จากนั้น บิด บิด อย่างนี้นะคะ ท่านี้ช่วยกระชับต้นขาด้านใน แต่เวลาลงต้องลงสุด นะคะ ลงสุด ลงสุด ดีค่ะ ต่อ ไม่ต้องทำไวนะคะ ให้มันโดนจริงๆ เก่งค่ะ ฮึบ เยี่ยม โอเค ต่อไป คล้ายๆเหมือนเดิม จะเพิ่มความยากขึ้นมา เมื่อกี้เราลงใช่ไหมคะ ทีนี้เราลงแบบ เห็นไหมคะ ขึ้นหนึ่งข้าง ขึ้น แบบนี้ค่ะ จะยากขึ้นนะคะ ปลายเท้าจิกกับพื้นไปเลย จิกแล้วค่อยลง เยี่ยม จิกลง รู้สึกไหมคะว่ามันโดนมากขึ้น เพราะมันมีมุมที่มันสูงขึ้นเห็นไหมคะ สุดยอด อีกแค่สามท่าเซตนี้ เห็นไหมคะเหงื่อมาแล้ว ต่อไป ท่า เตะ นะคะ แล้วก็ยกคล้ายๆที่เราทำตัว deadlift เมื่อกี้เลย แต่แค่ว่าเราจะมีการเตะไปด้านหน้าด้วย คือใช้แรงนะคะเตะไปด้านหน้า ก็ค่อยยกข้างหลัง ทรงตัวดีๆค่ะ เตะ ยกข้างหลัง นิดเดียว อีกสองท่าอดทนไว้วันนี้วันแรก เราจะต้องทำให้ได้นี่คือความสำเร็จของก้าวแรกนะคะ นี่เราอาจจะรู้สึกว่า หิวนิดหน่อยนะคะสำหรับใครที่ทำฟาสครั้งแรก แต่มันจะดีขึ้นเรื่อยๆเชื่อดาวนะคะใครที่มี เอ็ม ซี ที Oil ให้ดื่มเลยนะคะตอนเช้าเนาะ เราจะได้ไม่หิวและที่สำคัญ เราจะได้มีไขมันดีไปทดแทนไขมันที่ไม่ดีเวลาออกกำลังกายจะได้ดึงเอาไขมันไม่ดีพวกนี้มาใช้นะคะโดยเฉพาะไขมันที่มันสะสม เนาะ โอเคเปลี่ยนข้างนะคะทรงตัวดีๆ เตะ สุดยอด ขาจะเริ่มแบบ เหมือนมีอะไรมากัดๆนะ กรดแลคติกมันเริ่มสะสมละ ทำให้เราเมื่อยนิดหน่อยนะคะ แต่อดทนไว้ อดทนเท่านั้น เราถึงจะทำให้มันได้นะ สู้ๆเฮ้อ เตะ เตะไป โอเคต่อไป ท่าสุดท้ายละ heart rate ขึ้นหน่อยนะคะ งอขาเล็กน้อยและย่ำ กับที่ สี่สิบวินาที เซตนี้เราจะจบด้วยท่านี้นะคะ เหงื่อแบบไหลซิกๆลงนี่หมดละ ดีนะคะวันนี้ดาวไม่ได้ออกที่บ้านไม่งั้นเสื่อมก็จะเปียกหมดเลย ขายกไว้ ย่ำย่ำย่ำ ย่ำซ้ายขวา สิบวิ ใครที่กระโดดไม่ไหวนะคะงี้ก็ได้เนาะ รอบที่สองผ่านไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างเหนื่อยไหมคะ ปรบมือให้ตัวเอง ดังๆเลยนะคะเพราะนี่คือก้าวแรกที่คุณประสบความสำเร็จแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาต่อกันในวันต่อไปนะคะเรารอคุณในวันที่สองค่ะ